พวกเราทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าการไปใช้ชีวิตบนอวกาศนานๆจะส่งผลเสียอย่างมากต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งจากการโดนรังสีคอสมิกร่างกายสูญเสียแคลเซียมตลอดจนภาวะกล้ามเนื้อลีบเมื่อกลับมาถึงโลกแต่นอกจากกล้ามเนื้อแขนและขาแล้วอวัยวะภายในของเราล่ะมีโอกาสจะเสียหายด้วยหรือเปล่าโดยเฉพาะอวัยวะที่สำคัญอย่างหัวใจหัวใจเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเป็นส่วนใหญ่พบได้บริเวณหน้าอกค่อนไปทางด้านซ้ายโดยหัวใจของคนเรานั้นจะมีขนาดแตกต่างกันไปแต่สามารถคำนวณขนาดของมันได้ง่ายๆโดยการดูจากขนาดกำปั้นของเราเองเนื่องจากโดยทั่วไปแล้วขนาดของหัวใจจะใหญ่กว่ากำปั้นของเราเล็กน้อยซึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเราอยู่ไม่ได้หากไม่มีหัวใจนั่นก็เป็นเพราะว่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราต้องการออกซิเจนและหัวใจก็มีหน้าที่สูบฉีดเลือดที่เต็มไปด้วยออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์ในกระบวนการนี้หัวใจต้องทำการบีบและคลายตัวหรือที่เราเรียกว่าการเต้นของหัวใจเฉลี่ย 72 ครั้งต่อนาทีโดยจะสูบเลือดประมาณ 4.7 ถึง 5.7 ลิตรต่อนาที นอกจากนี้การบีบและการคลายตัวยังส่งผลต่อระดับแรงดันในหลอดเลือดที่ทำหน้าที่ลำเลียงเลือดไปทั่วร่างกายซึ่งแรงดันที่เกิดขึ้นเราเรียกว่าความดันโลหิตถ้าความดันในส่วนนี้มีมากหรือน้อยเกินไปก็อาจจะก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงหรือภาวะความดันต่ำตามมาได้และถ้าหากเกิดความผิดปกติขึ้นกับหัวใจก็จะสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อร่างกายได้เช่นเดียวกันวันนี้พวกเรา EDU Hub จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปหาคำตอบกันว่าถ้าหากนักบินอวกาศต้องใช้ชีวิตอยู่นอกโลกเป็นระยะเวลานานมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อหัวใจบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง EDU Hub ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ จากการศึกษาเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2014 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยภาพอัลตราซาวด์ของนักบินอวกาศที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเป็นระยะเวลานานจำนวน 12 คนพบว่าหัวใจของนักบินเหล่านั้นมีรูปทรงกลมผิดธรรมชาติ ดร.คริสเมย์ผู้เขียนและผู้ร่วมศึกษาโรคเกี่ยวกับหัวใจที่สถาบันคลินิกคลีฟแลนด์ระบุในงานวิจัยว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนี้อาจเกิดจากการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่หัวใจห้องล่างซ้ายอันมีหน้าที่หลักคือสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายโดยยิ่งนักบินอวกาศใช้เวลาอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนานเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องบินทดลองหรือในอวกาศจริงๆหัวใจของนักบินก็จะมีลักษณะทรงกลมมากขึ้นเท่านั้นทว่าในการศึกษาครั้งนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าการเปลี่ยนรูปร่างของหัวใจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงโรคร้ายอะไรหรือไม่เพราะบางทีหัวใจอาจจะแค่เปลี่ยนรูปร่างไปเนื่องจากสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงในอวกาศก็ได้ แต่ทั้งนี้ร่างกายของมนุษย์เราถูกออกแบบมาเพื่อให้อาศัยอยู่บนโลกที่มีแรงโน้มถ่วงเป็นหลัก ดังนั้นหัวใจของคนเราจึงคุ้นชินกับการสร้างแรงดันเพื่อสูบฉีดเลือดต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปยังอวัยวะที่สูงกว่า อย่างเช่นสมอง พอจู่ๆร่างกายของเราต้องขึ้นไปอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ที่ของเหลวสามารถไหลย้อนไปไหนมาไหนก็ได้ โดยหัวใจแทบไม่ต้องออกแรงบีบเพื่อส่งเลือดเลย หัวใจก็อาจจะต้องมีการปรับตัวกันขนาดใหญ่ เริ่มแรกหัวใจจะเริ่มเรียนรู้ว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องสร้างความดันในปริมาณสูงเพื่อสูบฉีดเลือดอีกต่อไป ส่งผลให้หัวใจเริ่มบีบตัวน้อยลงจำนวนครั้งที่สูบฉีดเลือดก็น้อยลง ปริมาณเลือดที่ถูกส่งออกไปก็น้อยลงตาม จินตนาการดูก็เหมือนกับนักเรียนที่อยู่ในช่วงปิดเทอมนั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเรื่อยเปื่อยหน่อย ทำงานบ้าง ไม่ทำงานบ้าง เพราะไม่มีแรงกดดันจากภายนอก อย่างแรงโน้มถ่วงอีกต่อไปพอเวลาผ่านไปนานวันเข้า หัวใจก็เริ่มชินกับการทำงานชิวๆแบบนี้ พอเมื่อนักบินอวกาศกลับมายังโลก ร่างกายต้องเผชิญหน้ากับแรงโน้มถ่วงอีกครั้ง เหมือนกับคนเราที่จู่ๆก็เปิดเทอมแบบไม่ทันตั้งตัว จากที่เคยนอนดึกตื่นสาย นั่งเล่นนอนเล่นไปวันๆ ก็ต้องมานั่งเรียนหลังขดหลังแข็งวันละ8ชั่วโมง กลับมาก็ต้องทำการบ้านต่ออีก คนเราก็คงจะปรับตัวกันไม่ทันใช่ไหมครับ หัวใจเราเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อหัวใจที่เคยสูบฉีดเลือดเบาๆน้อยๆ ต้องกลับมาเจอกับแรงโน้มถ่วงของโลกอีกครั้ง จึงเกิดเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อมถอยขึ้น ส่งผลให้หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้ดีเหมือนอย่างเดิม นอกจากนี้เมื่อหัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อต่างๆน้อยลง เพราะสภาพไร้แรงโน้มถ่วง ไม่เพียงแต่กล้ามเนื้อหัวใจเองที่อ่อนแอลงเท่านั้น แต่กล้ามเนื้อส่วนอื่นที่ต้องการเลือดจากหัวใจก็จะอ่อนแอลงตามไปด้วย ส่งผลให้เกิดสภาวะกล้ามเนื้อลีบ อันเป็นปัญหาหลักทำให้นักบินอวกาศบางคนไม่สามารถเดินได้หลังจากกลับมายังโลก วิธีแก้ไขให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีมากขึ้น และป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อลีบ ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าการออกกำลังกาย ที่เป็นเหมือนยาวิเศษของมนุษย์เรา โดยนักวิทยาศาสตร์ จะต้องออกกำลังกายเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมงต่อวัน โดยเครื่องออกกำลังกายที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ มีสายรัดดึงร่างของนักบินไว้ ไม่ให้หลุดลอยจากเครื่องระหว่างออกกำลังกายด้วย การเป็นนักบินอวกาศไม่ง่าย เพราะเมื่อเราต้องขึ้นไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย อย่างสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ร่างกายก็ต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถมีชีวิตรอดอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้นได้ แต่เมื่อกลับมายังโลก ร่างกายก็ต้องปรับตัวกลับมาให้อาศัยอยู่บนโลกได้เหมือนเดิม แล้วท่านผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดว่านอกจากหัวใจแล้ว อวัยวะภายในอื่นๆ จะได้รับผลกระทบจากสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงด้วยหรือเปล่า ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าหากใครชื่นชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง EDU Hub เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สามารถติดตามอ่านบทความอื่นๆ ที่น่าสนใจของพวกเราได้ที่ blog.eduhub.tv สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ